วันนี้จะมาสอน วิธีการตั้งค่ามาโคร G300S และ G300 ธรรมดา โดยการใช้สคริปต์นะฮะ ซึ่งเป็นวิธีที่รวดเร็วกว่า ที่เราจะไปตั้ง insert delay คลิกขวาคลิกซ้ายอะไรอย่างนี้ฮะ ซึ่งเป็นวิธีที่ไวมาก อย่างแรกคือต้องมีโปรแกรม driver โปรแกรมซอฟต์แวร์ ไม่ใช่ driver เป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ของ Logitech ไม่ว่าจะเป็น ซอฟต์แวร์ตัวไหนก็ใช้ได้ฮะ ในที่นี้ผมใช้ตัวเวอร์ชัน8 ตัวเก่าเลย แล้วก็ต้องมีสคริปต์ที่สำคัญคือต้องมีสคริปต์ นะฮะ สคริปต์คืออะไรสคริปต์คือ ในส่วนที่เขาได้เขียนเอาไว้แล้ว เขียนค่าตั้งค่า delay เอาไว้นั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูวิธีการตั้งคืออย่างแรกคือต้องติดตั้ง ผมติดต่างว่าผม ติดตั้งไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่ม จาก เริ่มต้นของโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้ก่อน ให้เราคลิกเข้าไปที่รูปคอมพิวเตอร์ แล้วคลิก ที่ ตัวโฟลเดอร์ import export กดเข้าไปฮะ แล้วไปหาที่เก็บของสคริปต์ นะ ตอนนี้ในที่นี้ผมเก็บไว้ในที่หน้าจอ นี่ นะฮะ แล้วก็ Open เสร็จแล้วเราก็จะได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา วิธีการตั้งง่ายๆ ไปเลือกฮะ เลือกเลย มันจะมีมาโค snipe มาโคลูกซอง มาโค kit มาโค AUG มาโค MP9 MP87 kit AUG sniper อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เบื้องต้นเราเลือกสี เราจะกำหนดสีว่าจะใช้เป็นปืนสีอะไร สีแดงเนี่ยใช้ปืนอะไรอ่ะ ในตรงนี้ผมขอเป็น สีแดงให้ใช้เป็น kit แล้วกัน ก่อนที่เราจะ ทำให้เราไปหาคำว่า left click ก่อน left click คืออะไรซ้าย เอามาใส่ตรงนี้ ปุ่ม forward ตรงนี้เดิมๆจะเป็น forward เราใส่แทนเข้าไป กดเข้าไปเราลากมาใส่ปล่อย มันก็จะเป็น left click ทีนี้ ถ้าเราไม่ ลาก left click มาใส่ตรงนี้ เราจะไม่สามารถที่จะลากสคริปต์ มาใส่ได้ นะฮะ ต้องลากเข้ามาก่อน เนี่ยก็จะได้แล้วฮะ ได้แล้วเราเข้าไปดูว่า สคริปต์ที่เขาตั้งไว้เป็นอะไร เป็นยังไงมั่ง นี่ฮะเขาตั้งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปกดอะไรเลย left button right button ก็ไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ยฮะ มันตั้งมาให้หมดแล้ว เดี๋ยวจะยิงออกไม่ออกเดี๋ยวเราไปเข้าไปปรับไปเข้าไปในเกมไปปรับตั้งอีกทีหนึ่งเนี่ยไอ้พวกเนี้ยตัวเลขเนี่ยสามารถที่ปรับตั้งได้ทุกตัว นะฮะ นี่เรากำหนดต่อไปสีเขียว สีเขียวเราจะเอาไป snipe แต่อย่าลืมนะบอกไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดเราไม่ ลาก left click มาใส่ตรง forward ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ลากมาใส่ตรงเนี้ย ผมจะลองมาทำให้ดูว่า ถ้าเกิดไม่ลากไปใส่มันจะลากมาโค snipe ใช่ไหมสีเขียวเป็น snipe นะฮะ ลากเข้าไป ลากเข้าไปตรง left click ตรงนี้ เนี่ยมันจะลากไม่ได้ นะฮะเราต้องเปลี่ยนตรง forward นี้ให้เป็น right left click ก่อน ให้เป็นคลิกซ้ายธรรมดา เวลาปาระเบิดเลยเราใช้ตรงนี้ได้ แล้วลากเข้าไป ได้นะฮะ สีแดงคิด สีเขียว snipe เนี่ยฮะ ตัวนี้ผมอาจจะเป็นเอาไว้เป็นธรรมดา เอาไว้ใช้งานเบื้องต้นธรรมดา แล้วกด save เนี่ยฮะ หลังจากที่กด save เรียบร้อยแล้ว เมาส์ก็ยังจะไม่ทำงาน ให้เราไปที่ setting นะฮะ ไป setting ไอ้รูปเฟืองนี่นะ แล้วก็จะไปเจอรูปของ หน้าต่างเล็กๆสำหรับตั้งค่าให้มันทำงานที่อะไร หน้าที่นี้ สคริปต์ผมตั้งชื่อไว้ว่าคิด นะฮะ
Say ASUS starts with create.
เสร็จแล้ว <coughs> เรามาดู ที่ตรง ที่ช่องที่เขียนว่า default profile ให้เราตั้งให้เป็นคิดให้เหมือนกับตัวนี้ ให้เหมือนกับตัวนี้ ตั้งเข้าไปฮะ เนี่ยตัวนี้ด้วย ตั้งให้เป็นคิด แค่นี้ฮะ แล้วกดโอเค ทีนี้เมาส์ของเราจะทำงานแล้ว เนี่ยถ้าปรับนี้มันจะรัวเลย เนี่ย เราสามารถ test ได้ กดตรงนี้นะ เวลาที่เราตั้งเรียบร้อยให้กดตรงนี้ เราสามารถ test ได้ เนี่ย กดทีเดียวก็จะลั่นลั่นลั่นนี้เลย นะฮะแล้วก็เคลียร์ได้ สามารถลากมาใส่ได้ เท่านี้ฮะ แล้วกด save อีกทีหนึ่ง save โอเค ปิดโปรแกรมได้เลย แล้วเข้าไป test ในเกม เท่านั้นนะฮะ เป็นวิธีที่ไวมากและง่ายมาก แต่ส่วนท่านใดที่อยากจะได้สคริปต์นะฮะ ผมบอกไว้เลยสคริปต์ตัวนี้ไม่ฟรีฮะ เพราะมันตั้งไว้ทุกปืนหมดแล้ว ยังไงอยากจะได้ให้ทักมา ที่เฟซนี้นะฮะ นี่นะฮะ 4 กุมภาพันธ์อรรถพล ศรีชมพูอะไหล่คอมนะฮะ สามารถเข้ามาแชทเข้ามาขอกันได้ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ฟรีฮะ เพราะว่าทุกอย่างมีต้นทุนที่มา โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ